พืชผักผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นที่ควรกินในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ ก็มีตั้งแต่พวกฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิวไม่ใช่นะคะ คือเป็นพวกฟักทอง ฟักเขียว หรือว่าแตงกวา หัวไชเท้า บวบ ตำลึง ดอกแค ขี้เหล็ก สะเดามะระ มะระขี้นก ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง ผักกาด รากผักชี ถ้าเป็นผลไม้ก็จะมีแตงโม แตงไทย แคนทาลูป เมลอน แก้วมังกร กระท้อน ส้มโอ ชมพู่ ประมาณนี้นะคะ ส่วนกลุ่มสมุนไพรที่เอามาทำเป็นน้ำดื่มเป็นน้ำสมุนไพรได้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าว อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องมาปรุง ไม่ต้องมาทำใหม่ก็คือดื่มได้เลย สรรพคุณของน้ำมะพร้าวนะคะ บำรุงหัวใจ แก้อ่อนเพลีย ทำจิตใจให้แช่มชื่น แล้วก็ที่แนะนำก็จะเป็นรากบัวหรือว่าง่าวบัวเนี่ยค่ะ รสของรากบัวหรือง่าวบัวนี่จะเป็นรสหวานมันเล็กน้อย จะมีบำรุงกำลังแก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไข้ตัวร้อน แก้เสมหะ แก้อาเจียนได้